ใช่ คุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละ ห้ามพลาด คุณคือคนสำคัญของบริษัท ราศีใด เจ้านายเห็นคุณค่า ราศีใดเพื่อนยอมรับนะครับ คุณคือเสาหลัก คุณคือผู้สร้างสรรค์นะครับ จะมีอยู่หนึ่งราศีนะครับ ที่อาจจะไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองเนี่ยนะครับ มีความสำคัญมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดว่าท่านใดรู้สึกว่าคุณท้อแท้เหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องของการงาน นะครับ คุณฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าที่คุณคิดซะอีกนะครับนะ คือคุณคือคีย์แมนนะครับ คุณเป็นคนที่สามารถใช้ศักยภาพของคุณดึงศักยภาพคุณมาได้เต็มที่ นะครับนะ คุณเป็นที่ยอมรับของเพื่อนฝูง คุณเป็นที่ยอมรับของทั่วไปนะ คุณอาจจะไม่รู้สึกตัวหรอกนะครับ แต่ตลอดระยะเวลานะครับ ที่ดาวพฤหัสบดี สถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับ แล้วก็สถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับ จะมีอยู่หนึ่งราศีนะครับ ถ้าใครได้เป็น เจ้านายเขา คุณจะมีความรู้สึกว่า คุณไม่เหนื่อย เขาจะช่วยงานคุณแบบเต็มที่ดึงศักยมาศักยภาพได้เต็มที่เลย ใครที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเขา จะไว้วางใจ จะให้เกียรตินะครับ จะยกย่องในฝีมือนะครับนะ พูดง่ายๆว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะเป็นเสาหลัก จะเป็นช่วงที่คุณสามารถสร้างสรรค์ นะครับ สิ่งต่างๆให้องค์กรบริษัท องค์กรบริษัทจะขาดคุณไม่ได้ ราศีนั้นก็คือ ชาวราศีมีนนั่นเองนะครับนะ ชาวราศีมีนนะครับ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกท้อแท้และคุณรู้สึกเหนื่อยใจ คุณคิดอะไรไม่ออกนะครับ เดี๋ยวดวงชะตาโชคชะตานะครับ จะกำหนดให้คุณของเองคุณเองเนี่ยนะครับ จะมีความมั่นใจนะครับ เพราะสิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณเรียนรู้นะฮะ จะได้โชว์ศักยภาพเต็มที่นะ เอาเรามาดูตามพื้นฐานดวงก่อนนะครับ ชาวราศีมีนนะฮะ จะมีดาวตัวตนคือดาวพฤหัสบดี แล้วอีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ในราศีธนู เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิต เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนเจอจรัสที่สุดเกี่ยวเรื่องของกิจการงาน คุณจะมีดาวพฤหัสบดีไปสถิตอยู่ในราศีเมถุน ในราศีเมถุนเนี่ยได้สองตำแหน่งที่กินขาดเลย นะเอ่ออัมพุเขาเรียกว่าอัมพุองค์เกณฑ์คำว่าองค์เกณฑ์คือเป็นเกณฑ์สูงสุด นะครับนะ ดาวการงานของคุณเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดตามลักษณะของเกณฑ์พิเศษ นะฮะเขาเรียกว่าได้อัมพุองค์เกณฑ์นะมีดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งตำแหน่งนั้น นะครับข้อแรก ข้อที่สองคุณยังมีดาวพฤหัสบดีได้เกณฑ์พิเศษเขาเรียกว่าเกณฑ์ดอกบัวเกณฑ์หอมหวนเกณฑ์คนยอมรับนะเขาเรียกว่าเกณฑ์ปทุมเกณฑ์ถ้ามีดาวพฤหัสอยู่ในภพที่สี่จะเป็นราศีไหนก็ได้ นะครับถ้ามีดาวพฤหัสอยู่ในภพพันธุนะฮะจะส่งผลให้ใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพดึงศักยภาพมาได้เต็มที่นะครับเป็นนักสร้างสรรค์นะครับเป็นคนที่จะทำให้พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินสะเทือนวงการนะทำวงการไหนสะเทือนวงการนั้นนะครับคุณจะเป็นคนที่มีความสามารถเต็มที่นะครับนะไอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นดีหลังจากนั้นนะครับช่วงเดือนประมาณเข้าเดือนมิถุนาปีหกเก้า คุณก็จะมีดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง นะครับเขาเรียกว่าอยู่ในราศีกรกฎ นะได้ตำแหน่ง เอ่อเขาเรียกว่ามหาอุดด้วยเห็นไหมดาวเนี่ยสูงส่งนะครับก็เลยแบบต้องบอกได้เลยว่า คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จแบบเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งโชว์ศักยภาพโชว์ฝีมือหัวหน้ารักใคร่เพื่อนฝูงยอมรับนะฮะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะองค์พ่อพระศิวะชี้ชัดเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะแบบเด่นกว่านี้เราจะปังกว่านี้เราจะเก่งกว่านี้นะครับองค์พ่อพระศิวะชี้ชัด ให้อย่างไรต้องทำตัวยังไงนะครับ โอเคหนึ่งเก้านะครับขอให้คุณนะฮะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าไพ่หนึ่งเก้าเนี่ยนะฮะดาวอาทิตย์ก่อน เป็นดาวผู้นำเป็นดาวจ่าฝูงเป็นดาวราชสีห์เป็นดาวหัวหน้าเป็นดาวความรับผิดชอบนะครับเป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียงนั่นก็หมายความว่านะครับจะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนนะครับคุณจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองคุณจะมีความภาคภูมิใจในศักยภาพที่คุณมีคุณจะมีเกียรติคุณจะได้รับการยอมรับนะขอให้คุณเชื่อขอให้คุณศรัทธาว่าคุณมีความสามารถดาวพระเกตุเป็นดาวกระตุ้นเป็นดาวความเชื่อเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวบุญธรรมกรรมแต่งการที่คุณได้ดาวพระอาทิตย์นะฮะกับดาวพระเกตุเข้ามาเนี่ยนะครับคุณจะเป็นนักสู้นะครับนักสู้ เขาเรียกไม่ย่อท้อต่อความลำบากนะครับมีเป้าหมายชัดเจนนะสามารถที่จะบรรลุนะฮะสิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้นะอาจจะเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรนะครับเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริสำหรับชาวราศีมีนแต่อริตรงนี้จะทำให้คุณเองมีชื่อเสียงนะครับจะทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยเป็นที่ยอมรับของหัวหน้างานเป็นที่ยอมรับของเพื่อนฝูงนะครับคุณจะเก่งคุณจะโดดเด่นคุณจะมีความสามารถตราบใดที่คุณยังนะครับมี การเรียนรู้นะฮะคุณมีความขยันคุณมีความตั้งใจคุณมีความมุ่งมั่นนะครับนะคุณจะประสบผลสำเร็จนะฮะก็ยินดีกับชาวราศีมีนทุกท่านนะครับนะนะท่านที่รู้สึกเหนื่อยท่านที่รู้สึกท้อเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณมีกำลังใจขึ้นเยอะขอให้คุณเชื่อนะครับเชื่อมั่นในดวงดาวเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณเชื่อมั่นในความสามารถของคุณนะครับตราบใดที่คุณยังมีความเชื่อมั่นอยู่ในตัวเองนะคุณจะประสบผลสำเร็จนะครับนะพิมพ์นะครับคำว่าสู้ แล้วไปต่อให้สุดนะครับก็ยินดีกับชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ